อ้าวท้าเอ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอาจารย์ DaengGuitar นะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วก็ มากับเบนซ์คู่ชีพคันใหม่รุ่น S 500e ป้ายแดงนะครับผม ก็มาที่บ้านบนดินในกทมกรุงเทพ ก็เพื่อถ่ายทำคลิปสอนกีตาร์โปร่งเล่นๆแบบผ่อนคลายสำหรับคนที่ไม่ได้คิดเอาดีทางนี้ ก็จะเป็นการสอนให้ก๊อปปี้ลูกเล่นหรือ cover ผมตั้งชื่อคลิปนี้ว่า สอนกีต้าร์โปร่งโซโล่เพลง ร็อคแอนด์โรล 12 ห้อง ชัดเจนไหม สอนกีต้าร์โปร่งโซโล่เพลง ร็อคแอนด์โรล 12 ห้องมันเป็นไง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ นี่คือบ้านผม เดี๋ยวเวลาผมสอนเนี่ย มันอาจจะหนวกหูเรือบิน เพราะว่าบ้านผมอยู่ติดกับอยู่ใกล้ๆกับสนามเรือบิน แต่ก็จะพยายามพูดให้เกิดความเข้าใจ นะเป็นการสอนกีตาร์โปร่ง คันนี้เพิ่งถอยมาใหม่ๆ นะคันเก่าก็สีเงินก็เท่ไปอีกแบบเท่ไปอีกแบบหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกคันหนึ่งผมเป็นคนชอบรถเบนซ์ มากๆเลยเอาละครับพูดมากเดี๋ยวป้าแป้งรำป้าน้อยป้าละม่อมแกจะแซวเอาแกบอกว่าอีตาเมฆมันฝนมันเกิงพี่เชษอาจารย์แดงเนี่ย ลีลามากเหลือเกินขอเช็ดเหงื่อหน่อยโอ้ ว่ากันแบบลูกทุ่งแล้วใส่เสื้อเชิ้ตเลยหล่อมาก เดี๋ยวจะให้ดูกีตาร์ตัวหนึ่งกีตาร์ราคา แพงระยับ เหมาะแมทมากกับรถเบนซ์รุ่น S 500e คันนี้กล้องเดินไปท้ายรถผมกำลังจะเดินมาแล้วนะครับ ดูกีตาร์ตัวหนึ่งราคากล้องต้องมาตรงนี้ราคาสูงมากนี่ครับ S 500e นะครับก็ ดูเอาเป็นยังไง ฮ่า เหมือนเดิม เหลือเชื่อจริงๆนะครับก็คือมันก็คือไอ้เจ้า โจโจ้คู่ชีพของผม ตัวนี้เป็นตัวโปรดนะผมประทับใจกับกีตาร์ตัวนี้มากเพราะว่า มีคนถามว่าอาจารย์ ขับเบนซ์ขับวอลโว่ขับ BM แล้วก็ใช้กีตาร์แบบนี้เกิดอะไรขึ้นบอกก็ไปเกิดอะไรขึ้นหรอครับผมเพื่อความปลอดภัย ก็คือมันประหยัดดีหิ้วไปไหนมาไหนมันสะดวกดีวันนี้ก็ให้ความรู้นะครับผม นี่คุยกันเล่นๆแบบสนุกๆนะครับผม จะพูดเรื่องการ โซโล่กีตาร์โปร่งนะ สอนโซโล่กีตาร์โปร่ง นะสอนโซโล่กีตาร์โปร่ง นะเพลงร็อคแอนด์โรล 12 ห้อง นะคุณต้องไปหาข้อมูลก่อนว่า 12 ห้องมันเล่นยังไงผมบอกคร่าวๆคือว่า ก็คือจะให้ก๊อปปี้เลยนะครับผมง่ายๆอาจารย์อยากบอกท่านว่า ผมเล่นกับคอร์ด A คอร์ด D คอร์ด E อย่างนี้ เรียนด้วยความเคารพครับเป็นการให้ความรู้แบบเล่นๆสนุกสนุกผ่อนคลายเพราะว่าตอนนี้ผมมีแฟนคลับแบบเลื่อนลอย เป็นลุงลุงป้าป้าอายุเกิน 60 เนี่ย เกือบจะ 20 คนแล้ว ทั้งคนละแวกแถวนี้และก็ที่อื่นที่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนขออนุญาตเข้าพบผม บอกก่อนว่าเจออาจารย์แดงไม่ใช่ของง่ายนะฮะผมไม่ได้เป็นแบบที่คุณเห็นภาพอย่างนี้นะ การมาเจอผมจะต้องถูกสอบประวัติน่าดูนะ ไม่ใช่ว่าใครๆก็มาเจอผมง่ายๆอาจจะดูผมเหมือนแม่งทะลึ่งตึงตังอะไรหรือเปล่า นะเพราะว่าคนมาหาผมที่บ้านผมต้องเสียเวลาเลี้ยงข้าวแล้วก็สอนกีตาร์ให้ความรู้เป็นวิทยาทานเพื่อเล่นสนุกสนุกสำหรับคนแก่วัยชราหรือลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานอายุ 20-30 นะที่เขามีสัมมาคารวะมีคุณธรรมนะครับแล้วก็เป็นกบนอกกะลาก็คือเป็นคนคิดเป็นมีปัญญา และที่นี่ผมสอนกีตาร์ให้ฟรีๆเป็นวิทยาทานเนี่ยมาเยอะมากโดยไม่ได้คิดตังค์ อีกอย่างผมไม่ใช่เทพเทวาเทวดานางฟ้าเหมือนบนต้นไม้ผมแถวนี้เยอะ คุณนายผม ชอบมาดูเทพเทวาเทวดานางฟ้า เวลาผมไปพักที่บ้านคอนโดต้นไม้มันไม่มีดังนั้นมาที่นี่ก็เป็นบางครั้งบางคราวผมเรียกว่าบ้านบนดิน อยู่ใกล้กับสนามเรือบิน คำว่าสนามเรือบินนี่โคตรเชยเลยคนแก่ก็พูดกันพูดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูนี่บริเวณรอบๆบ้านอาจารย์แดงกล้องก็คงกวาดไปแล้วก็พื้นที่ไม่ใหญ่โตอะไร นะครับ ก็เลยเล่าให้สู่กันฟังวันนี้ก็จะสอนกีตาร์เอาไว้ก๊อปปี้ ที่จะสอนต่อไปนี้มันอาจจะถูกผิดคุณก็ก๊อปปี้เจตนาผมทำให้คุณก๊อปปี้เพื่อ เอาไปเล่นคลายเครียดคลายกังวลเล่นเพื่อโชว์ในวงเล่าชิงฉับทัวร์หรือวงกินกับข้าวก็ตามแต่ นะฮะก็เลยเล่าสู่กันฟังดังนั้นเวลาจะเล่นเนี่ยก็ อย่าไปรู้อะไรมากทั้งเลยปวดกระโหลกปวดกระบาลเพราะถ้าอย่างนั้นคงต้องมาสมัครเรียนเป็นระบบคราวนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่มาราโตทีรักจ๋าเพราะว่าที่นี่ผมสอนดนตรีสอนกีตาร์สอน harmony สอนเรียบเรียงเสียงประสาน สอนการผลิตงานดนตรีสอนให้คุณเป็น นักกีตาร์อยู่ในห้องอัดเสียง นะฮะ ก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศมีฝรั่งส่วนใหญ่เป็นฝรั่งเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าผมสอนกีตาร์สอนดนตรีสอน harmony เป็นภาษาฝรั่งด้วยประมาณนั้น ดังนั้นก็ไอ้ตรงนี้ก็ดูเล่นๆแบบตลกตลกตลกไปก็แล้วกัน นะฮะเอาละครับผมทีนี้เวลาเล่นเนี่ยก็ ดนตรีร็อกเนี่ยที่หูคนไทยมันคุ้นชินก็จะเป็นแบบนี้ผมเล่นเป็นแนวๆให้ดูก่อนนะครับคล้ายๆ ตรงนี้เล่นกับคอร์ด A ต่อมาพอเล่นกับคอร์ด D ก็จับ ต่อมาคอร์ด E ก็จะเป็น อะไรประมาณอย่างนี้คือเล่นคอร์ด A D E เวลาจับคอร์ด A ก็นิ้วชี้จับตัวนี้ นิ้วกลางจับตรงนี้ จับโน้ต A กับ E พอคอร์ด D ก็นิ้วชี้จับโน้ตตัว D แล้วก็ A พอคอร์ด E ก็เป็นอย่างนี้ ก็จะเป็น นะครับทีนี้มันมีลูกเล่นที่เอานิ้วไปตอดเนี่ยนะฮะนิ้วก้อย แล้วก็ ประมาณอย่างนี้นะครับ ที่ว่าแทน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 เวลาเล่นหนึ่งห้องก็จะเป็นแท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 นคุณก็นับว่า หนึ่งห้อง สมมติอย่างนี้ เวลาจะเอาไปโชว์ไปซ้อมมือเล่นนะฮะเพื่อป้องกันนิ้วล็อกหรือว่าเล่นคลายเครียดและอวดกันก็ตามแต่เล่นเอาสนุกอย่าไปสนใจในรายละเอียดของความถูกต้องกับการเล่นแบบนี้ทุกระเบียดนิ้วไม่ได้ ถ้างั้นต้องนั่งมาเรียนโน้ตต้องขีดสกอร์ต้องหัดเล่นกันหัวโตเลยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าฉาบฉวย ครับ ทีนี้ไอ้ทำนองที่เราเล่นเนี่ยบางทีฝรั่งเขาเรียกว่า riff R I F and F R I F F เขาเรียกว่า riff คือเล่นอย่างเงี้ย ตุ้ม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 ผมนับเช่นผมนับว่า3 4ตุ้ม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 นี่คือหนึ่งห้องก็มี4จังหวะ ตุ้ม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 ก็อย่างเงี้ย3 4นี่เล่นกับคอร์ด A ต่อมาคอร์ด D คอร์ด E แล้วก็มา คอร์ด A ประมาณอย่างนี้จากนั้นก็มีการโซโล่ อะไรก็ว่ากันไป ทีนี้จะให้ลอกเลียนก็คือว่าเวลาเล่นเนี่ยนะครับก็เล่นแบบอย่างที่สมมุติว่า ตรงนี้ฮะ จับสองเส้นนับ3 4นี่ก็ครบ12ห้อง ก็คือตรงคอร์ด A เล่น4ห้อง D 2ห้อง A 2ห้อง D 1ห้อง E 1ห้อง D 1ห้อง A 1ห้องก็ครบ12ห้องตามสไตล์ของดนตรี พลิ้วไหว ร็อคแอนด์โรล 12 ห้องนะครับประมาณนั้นนะครับ ร็อคแอนด์โรล 12 ห้องทีนี้ก็เข้าใจแล้ว เมื่อกี้นี่เป็นทำนองที่หนึ่งแบบที่หนึ่งเขาเรียกว่า riff แบบที่หนึ่งทีนี้ดู riff แบบที่สองจะเป็น ตุ่ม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 นะฮะเป็นเสียงเนี้ยคุณก็เอานิ้ว เสียงที่มามันมาจากโน้ตตัวนี้นะฮะ เวลาจับคอร์ดเองฮะมันจะเล่นมาอย่างนี้ เวลาเล่นหนึ่งห้องจะเป็นตุ่ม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 เนี่ยจบแค่ ตุ่ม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 นี่คือหนึ่งห้องตุ่ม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 สองตุ่ม ตุ่ม หน่อยนะเนี่ย สอง สาม สี่ คล้ายๆอย่างนี้ เอาใหม่นะครับช้าๆเวลาเล่นเนี่ยมันเราจับ นะ เราเล่น มา เข้ามานะก็คงเข้าใจแล้ว <coughs> ค่อยๆแกะ แคะด้วยค่อยๆแกะแล้วแคะด้วยนะครับก็ที่ผมเข้าใจ ดังนั้นก็ตรงนี้ก็เป็นลูกเล่นอันหนึ่งคราวนี้ก็จะขอ <laughs> ย้อนเดินมาตรง แถวๆหน้าบ้านหัวรถนะครับผมก็เห็นบรรยากาศ ริมรั้วบ้านผมนะครับ กล้องก็จะตามมาที่หน้ารถรถเสือ7128อย่าเอาไปเล่นหวยไม่ได้นะครับผม ประมาณนี้ผมก็จะมายืนฝั่งนี้เอาละครับ ทีนี้ เมื่อกี้มัน ไปแล้วคราวนี้มันก็จะมัน ไอ้ลูกริฟแบบเนี้ย คุณไปซ้อมก่อน นะฮะสองแบบที่พูดไปแล้วนะครับคราวนี้มีอีกแบบหนึ่ง ที่มักจะได้ยินเขาเล่นกันอยู่บ่อยๆเช่นนี้ นี่คือหนึ่งห้อง สอง สาม สี่ สมมติงี้ ก็ ไม่ว่าจะเล่นทำนองแบบไหนก็ตามแต่ riff แบบ1แบบ2แบบ3ก็ยังมีโครงสร้างของการเล่น ให้มันเป็นแบบ12ห้องเหมือนเดิมอยู่หมายถึงว่า เวลาเล่นเนี่ยนะฮะ ไม่ว่าจะเล่นทำนอง หนึ่งเนี่ยนะฮะหรือว่า ช้าๆนะครับเอาทำนองก๊อปปี้ให้ได้เสียงก่อน เนี่ยคือ1ห้องแล้วก็มาลง2พอเปลี่ยนคอร์ด D ก็ลงโน้ตตัวนี้ จังหวะยกแล้วมา E แล้วมาลง D A ก็ อย่างนี้ จากนี้ไปก็เป็นการโซโล่ไฟแลบกีตาร์สากกะเบือก็อยู่ที่ว่าใครจะ impro ไหวจะเล่นอะไรนั่นไม่ใช่หน้าที่ผมเพียงแต่ว่าให้ตัวอย่างดูว่าเขาอาจจะเล่น ก๊อปปี้ไว้หน่อยคดีเขาเรียกว่าลูกเล่นแบบ double stop นี่ ลากมา แล้วก็ไม่การสาย ฮะ นะ แล้วก็มาทางนี้ครับ นะตรงนี้จับ แล้วก็อะไรเงี้ย อาจารย์ จริงๆแล้วเวลาเล่นเนี่ยมันจะเร็วนะ ก็คือทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็เอาลูกเล่น <coughs> riff ของดนตรีแนวร็อคแอนด์โรล 12 ห้อง ไปฝึกซ้อมเล่นเพื่อแก้เซ็งเพื่อคลายเครียดหรือว่าเพื่อเอาไว้โชว์ไว้จีบสาวก็ไม่ว่ากันนะครับผม ก็คงเข้าใจแล้วดังนั้น หากมีโอกาสก็ คงมาให้คำแนะนำกันในตอนต่อไป เพราะว่าบางทีทำคลิปสอนดนตรีอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบที่เขาเรียนในระบบโลกเนี่ยนะ บางทีคนอาจจะไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ถูกกิเลสก็คนจะไม่ค่อยสนใจ มนุษย์ชอบอะไรที่มันฉาบฉวยง่ายๆกันค่อนข้างเยอะบนโลกมนุษย์ใบนี้ ผมเองสอนดนตรีจริงจังเครียดมาก แล้วยิ่งสอนเป็นภาษาฝรั่งที่จริงดูเหมือนยากแต่ความจริงมันง่ายสำหรับผมเพราะเวลาสอนฝรั่งพูดภาษาอังกฤษมันจบเลย ไม่ต้องแปลเป็นไทย แต่เนื่องจากดนตรีมันเป็น ต้นตำรับมันเป็นภาษาอังกฤษหมดเวลาพูดสอนคนไทยก็ต้องมานั่งแปลว่าไอ้คำว่า chromatic แปลว่าอะไร คำว่า chord tone แปลว่าอะไร คำว่า tension แปลว่าอะไร โอ้เรื่องแม่งโคตรเยอะเลย ผมจึงรู้สึกว่าสอนฝรั่งสอนคนต่างชาติที่เป็นคนอังกฤษคนอเมริกันหรือคนสวีเดนที่เขาใช้ภาษาอังกฤษคนแคนาดาเนี่ย ผมพูดแล้วเข้าใจง่ายกว่าคือพูดแล้วจบตรงนั้นแต่ถ้าพูดกับคนไทยเนี่ยมันจะต้องมาแปลภาษาอังกฤษเป็นไทย แล้วมันก็ไม่ได้มีข้อมูลใครแปลไว้ให้ผมจึงต้องแปลเองเพื่อให้เข้ากับความหมายในภาษาไทยเท่าที่นักเรียนเขาจะเข้าใจได้ ผมเข้าใจผมดังนั้นนี่ให้ ดูไว้เล่นๆเป็นวิทยาทานด้วยความรักและคิดถึงกันแบบคนแก่คนหนุ่มคนสาวอาจจะเรียนก็ได้ดังนั้นก็อย่าลืมนะครับหากก๊อปปี้ก็คืออย่าลืมนะครับลุงได้แต่แรกเมื่อกี้ดิ อันที่สอง อันที่สาม อะไรประมาณนี้ นะครับก็ส่วนโซโล่ คงบอกกันไม่ได้หรอกครับตรงนี้ว่าผมเล่น100 ครั้งก็ไม่เคยซ้ำหรอกรู้ไหมเวลาผม แจมกีตาร์เล่นกับคนอเมริกันมันมากเพราะว่าเขา ดนตรีที่เราเล่นกีตาร์นี่พูดนอกเรื่องนิดนึงคุณทุกคนเข้าใจนะครับคุณเป็นมือกีตาร์ตัวจริงจะรู้ว่าหากมีโอกาสเจอ นักกีตาร์ชาวต่างชาติที่เขาอยู่ในเมืองไทยหรือว่าเรามีโอกาสบินไปเจอเขาต่างประเทศเล่นกันเนี่ย พวกเพลงบลู12 ห้องเพลงร็อก12 ห้องเนี่ยเขาจะใช้เล่นกันบ่อยมาก เราคือเอาไว้แจมเล่นกันซึ่งต้องศึกษาให้ดีว่าจะเล่นอะไรกันส่วนไอ้ที่เป็นแบบคันทรีเนี่ย เป็นแบบแนวคันทรีเป็น tradition เป็น bluegrass หรือเป็นคันทรีเนี่ยเราไม่ค่อยพบเท่าไหร่สำหรับผมนะ เวลาขึ้นเจอกับฝรั่งก็ต้องเป็นร็อกบางทีก็คีย์ B flat คีย์ A คีย์ C ก็เล่น เห็นปะ ครับ แบบนี้ผมไม่สอนคุณนะหรืออาจจะแบบว่า เนี่ย เอาละครับคิดว่าที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็คงจะพอเข้าใจกัน ขอให้มีความสุขกับการก๊อปปี้ลูกเล่นสำหรับ กีตาร์เพลงแนวร็อคแอนด์โรลนะครับวันนี้ก็คือตรงกับวันเสาร์ที่ 14 นะครับมกราคมปีพ.ศ. 2560 ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขมีปัญญาขอจงอย่าให้เจ็บอย่าจนนะครับมีปัญญาเข้านิพพานชาตินี้เถิดนิพพานังปรังสุขังกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ